อันนี้ อันนี้เตี่ยอันนี้อาแหม่
คือว่าไอจอ
ไม่เอาน้ำไปกินหรอบอก
แซกีอ่ะ
ไม่เอาน้ำไปกิน
ไม่ คือ คือ อาแหม่เนี่ยตอนนี้เนี่ยสุขภาพก็ ดีขึ้นกว่าเก่า
อันนี้จะทำแซกีค่ะ
แล้วจะทำแซกีอันนี้อยู่ที่วังสะพุงอากง
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่วังสะพุงผมก็เลยให้กงดูว่า เกียรติหึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมให้กงช่วยนะครับอันนี้ นะครับ อันนี้เก็บต่อ อาเจกทงเฮงเนี่ย ลิมทงเฮงเนี่ยเป็นคนทำ แล้วตอนนี้อากงไก่พุ่งต่อที่เกาะ องศาอย่างนี้แล้ว อากงไก่พุ่ง
อืม
ริม เชียงฮะ
ลิมเชียงฮะ
ริมเชียงฮะริมเชียงฮะอากง ต่อที่เกาะ
อ่ะอากงไอ้พุ่งต่อที่เกาะ
อากงใส่พุ่งต่อที่เกาะ
อันนี้คืออันไหนครับ
อันนี้เห็น
อ่ะใช่อันนี้คืออันนี้
ที่กัน แล้ว
ต่อ
คิดว่า
ทีนี้ จะซื้อที่ตรงนี้อากง
จะซื้อที่ตรงนี้
มาทำแซกีให้เตี่ยกับอาแหม่
อันนี้ของใครครับ
ปักนังคนอื่นครับอากง
ข้างหลัง
ปักนังคนอื่นหมดครับอากงปักนังหมดครับอากง
ปากนั่งหมดเลย
อันนี้ไอโหอากงไอโทยฮีไก่
ทางเข้า
ทางเข้า อันนี้โทยอันนี้คือทางเข้า ทางเข้าอากงแต่เกียร์ยิบหลัง แล้วมาไก่พุ่ง
อันนี้อากงของอากงใช่ไหม
ใช่อันนี้ของอากงไก่พุ่ง อันนี้ไก่ทาง แล้วตอนนี้เนี่ย เหงอิ่วเนี่ย วัว
ไม่ใช่
ตรงนี้
ที่ว่าง
อ่ะตรงนี้ค่ะ
ครับตรงนี้
จุด เจียเจี๊ยปี
ปี
ปี
เจี๊ยปี ตรงไหน
ก็คือแถวแถวนี้อากงอีไก่ตี
มันยังว่างแถวนี้ค่ะอากง
มันยังว่างๆมันเป็นพื้นที่ว่างไง คงตีไงแล้วเราจะมาสร้างไว้ตรงนี้อากงว่าดีหรือเปล่า
พอจะได้ไหม
ได้ไหมอีไก่นี่
แปะ แปะกง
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 แป๊ะกงเมื่อกี้แป๊ะกง
แปะกงอยู่นี่
แป๊ะกงอยู่ตรงนี้ครับอากง
อยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวนี้
ที่
เดี๋ยวให้อากงดู
สาม
แป๊ะกงอยู่ตรงนี้ โอ้ไปนี้
อยู่ไหม
ไม่มีครับตรงนี้
ไม่ แป๊ะกงไก่ตีหึงอ่ะจะอยู่แถว
อยู่ขวามือทางโน้น
อยู่ขวามือ
อ่ะนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่
เฮียอยู่ฝั่งไหนคะ
แป๊ะกงต่อที่ก่ออยู่นี่ครับอากง
นี่ค่ะนี่ค่ะแปะกงอยู่
แป๊ะกงอยู่นี่
แล้วที่จะทำตรงไหนครับเนี่ย
นี่ค่ะ
ที่ทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อยู่นี่ตรงนี้ อันนี้ ทางไก่เคลียร์อะไร
ปิด เสีย
ติดถนนใช่ไหมเป็นอย่างนี้ครับอากงผมจะอธิบายให้อากงดู โคืออากงไก่เนี่ยอีไก่ตีหึงนะครับอากงต้องดูใบแบบนี้ไก่เชียเนี่ย ไก่เชียเนี่ยพวงยิบไหล ก็ยิบยิบ
อันนี้ตัวโล
ตัวโลก็ยิบยิบติ๊กติ๊กคือเก้าที่โปเนี่ยอันเนี้ย แปะกงต่อที่ก่อใช่ไหมครับอากงไป
ที่ ทีกง บอก
ทีกงไม่มีครับอากงบ่อทีกงคืออันนี้เป็นเหมือนกับที่ส่วนตัวต่อบ่อ ทีกงครับอากงเดี๋ยวผมให้กงดู
โง่ โง่โก้ไม่ใช่
โหโทษ
โง่โท
โงโท มันคือคนเขาทำไม่ค่อยเป็นนะกง
มีไหมคะ ตั้งเจ้าที่มีไหมคะ
ไม่มีไงตรงนี้
มีแปะกง
มีแป๊ะกงแล้ว
แต่ ละ หลุม
แต่ละหลุมก็ไม่
มี ป้าย โง่โท
โหโทษไหมมันของมันต้องอยู่ริมอ่ะเรามีไหมไม่มี
ไม่รู้ไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกตตังซีว่าไก่เพงอิ่วเขาแนะนำมาอย่างนี้
ครับ
นี่อันนี้
อ่า ท่าน ก็บอกว่า
ป้าย
สถานก็เลย
ป้าย
นะครับ แต่เข้าใจ
ครับ
เป็น อะไรกัน อันนี้กับตรงนี้ครับอาจารย์เป็น
เอี
อัน
อะไรกัน
ยเตี้ย
นี้เป็นพ่ออันนี้เป็นลูก
แล้วอันนี้เป็น
อันนี้ลูกสะใภ้
บอกเลย เขา
แม่
เออ
อี
ตอนนี้ตั้งใจทำส่งไปส่งเขา
คนไหนแม่อาม่า คนไหนรู้ไหมว่า
เลขส้มเราก็ตามที่ซื้อ
อาม่าชื่ออะไร
ครับผม
อะไรอะไรเองเองนี่แหละเฮีย
เพราะว่าถ้าอยู่ดีเราไปซื้อแล้วเราไปบอกคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าเรา
คุยเอ๊ะ อะไรเจียเองหรือเปล่าเฮีย
ส่วนใหญ่เราก็กลัวว่าคนว่า
คนนี้เหรอ
แต่ที่เราบอกอ๋อไม่เป็นไรเรา
อะไรเองนี่แหละชื่อภาษาจีนน่ะ
เราไม่มีความ
ไม่ใช่อันนี้อาม่าคนนี้ยังไม่เสียอาม่าคนนี้ยังอยู่ปัจจุบัน
มันเป็น
เอ๊ะคนนี้หรือเปล่า
ตามที่เราตั้งใจไว้ด้วย
อะไรอะไร
ถ้าไปทำไปซื้อที่ว่า
ไม่รู้ว่า
อะไรคุยอะไรเนี่ย
เรื่องมาทำเราก็
อ่าน ว่า
อาม่าเจ้า
ดูไปก่อน
เดี๋ยวอ่านว่า
ไม่รู้
เผื่อมีที่เป็นกอง
อะไรล่ะ เคยจดไว้อยู่
อากง
อืม
อีกตีขึ้นเจียแซงอ่ะ
เรารู้จักสนิท
แล้วอีกพุ่งต่อที่ต่อยพงเชีย
ไปหาหนังสือได้
เอา
ไอ้กองก็มันกลุ่ม
เสียโจ้
แต่ว่า
ไป
รุ่นใหม่ๆเขาไม่รู้จักเลยจำรุ่นเก่าๆ
อากงครับ หัวเพ่งอิ่วเนี่ย ของอีบอกว่าอย่างนี้
เคยมีเพื่อนๆเคยร่วมทำบุญที่อยู่
หัวเพ่งอิ่วกะ
เรา
สังจ้า
ขึ้นเป็นหัวหน้าเราก็ลาออกไปเพื่อนเขา
อากงจะเห็นไก่โหลใช่ไหมครับพอไก่โหลไว้เขาบอกว่า
ทำที่ ป่านนี้ลูกเขาโตไป
น่าจะมีตัวนี้อันหนึ่งเพื่อมากัดแก้ไว้แก้หลุมตรงนี้ไว้ถ้าไม่มี
ป่านนี้ก็น่าจะ
โง่
ไม่เหลือ
โงโท
โท
โง่โทษอันเนี้ย
เห็นเขากวาดออกมาเห็นเหลืออยู่สองคนฝาแฝดที่บอก
แปะเอียเขาบอกว่าให้มาทำตรงนี้แปะเอียแล้วถ้าแปะเอียเนี่ย
แต่นะ
ตรงนี้ปังปังปังดี
เขา เป็นคน คนเร็วอยู่ แต่ที่
อยู่ตรงนี้
เขาก็
อ๋ออันนี้โง่โทษต่อ
โงโท
วิ่งแต่น้อง
ยี่ก่อ ตั้ง
ย้ายมา
น่าจะเด็ก
ไม่ตั้งสิ่งของอี
องค์
เขาจะ
เดียวกัน
เรียนดี
องค์เดียวกันอ๋อ
เอาตั้งตรงนั้นเลยนะครับ
เรื่อยๆจน
ไม่ต้อง
ตั้งตรงนี้ต้องตั้งฝั่ง
เสียโจ้ไปดูครับ
ไม่
ให้เจโจ้ไปที่สุสานค่ะ
สองคนพี่น้อง
เดี๋ยวดู ต้องเจ๊โจ้ไปเลย
ไม่เข้าใจ
ดิน ดิน
อากงดูไม่เข้าใจค่ะต้องให้เจโจ้ไป
อ๋อ
พวกเอง
เราไม่เข้าใจ
เจโจ้ก่อน
คือหัวเพ่งอิ่วน่ะอีจอพงทุยซิงแซ ที่คุณชลิตที่เอียไอของอีมาขอ ของเขาบอกว่าอีไก่โหลนะกงมันอุเตียวโหลยิบไหลมันอุสว
บอ
บอก
ไม่เกี่ยว
จะเอา เจ้าที่ ไว้ แปะ
ตกใจอะไรก็อย่างนี้
แปะโหล
แต่โห
หรือ
คือเขาบอกว่าตรงนี้พอยิบไหลมันอุซาสัวแบบ
ลูก หลาน มี อำนาจ แต่จะ ป่วย
ตอนนี้ลูกหลานฝั่งนี้ มีมันไม่ค่อยดีอะตรง
ถ้าทำแบบนี้ค่ะ
ถ้าทำแบบนี้ต้องไว้ฝั่ง
ลูกหลานจะมีอำนาจแต่จะป่วย
อ๋อรวมมีอำนาจแต่จะป่วย
หมายถึงทำ
ไม่อันนี้คือหลุมของอากงเนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ยไม่มี แต่เอียเนี่ยมันไม่มีพอไม่มีเนี่ยถึงอิ่วเนี่ยเขาบอกว่าไก่โหลเนี่ยกองไก่โหล มันมาชนตรงนี้ถูกอ่ะมันไอ้นั่น
เรื่อง
เรื่อง
ใหญ่
ใหญ่มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วอากงถ้านั่งเนี่ยจะพูดอย่างไงว่าถ้านั่งเนี่ย จะมาตั้ง จะโห จอ เตียแม่ไก่แซกีเนี่ย ทำตรงนี้ได้ไหมที่เมื่อกี้บอกที่มันที่ว่างๆตรงนี้ได้
ให้
เจีย
ไหมต้อง
เสียโจ้
โจ้ครับ
เสีย
ไปค่ะ
โจ้ไปดูใช่ไหมครับอากง
ดี
ดีที่สุด
ที่สุด
ดีที่สุด
อุยเจี๊ยเองเฮียชื่ออันไหนอุยเจี๊ยเอง
ไปอยู่ไหน
อุยเจี๊ยเอง
อุยเจี๊ยเองอาม่าชื่ออุยเจี๊ยเอง
อุยเจี๊ยเอง
อุยเจี๊ยเอง
ไม่ชัดเลย ภาพไม่ชัดแล้ว ไม่มี
คนนี้หรือเปล่าอากงคนนี้ไหมคะ
ไทไท แซ่ แซ่ไท
อุยเจี๊ยเอง
อยู่ซ้าย
ชัดๆเลย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
พี่ขอกระดาษ
ไม่มีอะไรผม
แซ่ไทย
แซ่ไทย แซ่
แซ่ แซ่งู
แซ่จาง
แซ่ไทยแซ่จาง
แซ่ไทยแซ่จาง
แซ่ไทย ถ้าแซ่ไทยอันนี้แซ่ไทยอ่ะตรงแซ่ไทย สองคนนี้แซ่ไทย
แซ่จาง
แซ่จัง
กลาง
อันนี้แซ่ลิมอากง คือเขาแซ่อะไรรู้ไหมอาม่า เขาชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ชื่ออะไร อุยเจียเอง เดี๋ยวว่าอุยเจียเอง
อุยเจียเอง
แต่ภาษาจีนของเจียนี่
อุยเจียเองภาษาอะไร
ไม่ใช่อันนี้อาม่ายังไม่เสียคนเนี้ย
เอา เสียโจ้ ไป ดู ใคร ทำ เจ็บ
เกียปีใครทำเกียปีจ้างเขาทำอากงอันนี้ว่าก็อย่าสิ ใจเหมือนกันครับ
ยังไม่รู้ว่าจะเอาใครมาทำแต่ต้องจ้าง
ยังไม่รู้ไม่ใครเป็นคนทำตรงนี้ด้วยเกียปีอันนี้ใช่ไหมอากง อากงมีเมียอยู่สี่คนเหรอ
อืมอากงยัง
อย่า เอา คน เดิม ทำ
อย่าคนเดิมทำ
เขียน
เขียน
ไม่รู้เรื่อง
อืม
วันเกิด บ้านเกิด
บ้านเกิด
ก็
ไม่ถูก
มั่ว
มั่ว วันเกิดก็มั่ว
เอา เซโจไปดูครับ
เฮียโจ้ไปดูใช่ไหมครับแล้วที่ตรงนี้อากง สิ่งดาพอเลยจอ แซกีหม้อไอ้แต่จอพูด
อ่า
น้ำ กี่ น้ำกี่
น้ำ
น้ำไหล
อันนี้จะโล นี่ก็ที่ใจโลนะกงใจโลเนี่ย อันนี้ใจโล มันเป็นถนนครับ
แม่น้ำ
แม่น้ำไม่มีครับอากง มันไม่มีแม่น้ำมันมีแต่ถนนน่ะ
อยู่ อยู่ฝั่งถนนไปอีกไหมอีกฝั่ง
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยมันเป็นถนนนะกง
สัว
ภูเขา
ซัวอยู่ข้างหน้า
นะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เนาะอยู่ข้างหน้าเลยไง ซัวอยู่ข้างหน้าเลย ซัวอยู่ข้างหน้า อยู่ถนนอีกฝั่งหนึ่งนะภูเขาอะ
ภูเขามีเนี่ย
ซัว
หรือ หง
อากงอันนี้ดูค่อยๆดูนะอากง ไก่ซัวจึงอ่ะเดี๋ยว ดูตรงนี้นะ
กระดาษที่
กระดาษ เอากระดาษเขียนมา ซัว
หง หง
เป็นแบบไหนคะ สามแบบ
ซองแบบนี้เป็นแบบไหนครับเนี่ย
สามแบบ
เห็นภูเขาไหม ด้านหน้าน้อยเห็นภูเขาไหม
ทำไม
มองไปเห็นเป็นแบบไหนคะ
เป็นแบบไหนเป็นแบบไหนเป็นแบบ
พวกเขาแบบไหน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
น่าจะเป็น
ไหน
เอาเซโจ้ไปดูครับ
เอาเซียโจ้ไปดูแล้วแหละถ้าเกิดอย่างนี้ต้องเชิญเซียโจ้
จบครับ มาถามเซโจ้ไปดูให้ครับ
ไป
เอา
ดูแล้ว ให้เซียโจ้
ล้อแก
เอาหลอแก
หล่อแก คนรู้ก็ไม่มีใครมาก็เลยไม่พูด คงก็ไม่ค่อยถูกไง
อ่ะสเตไปค่ะ
น่าจะเป็นภูเขาแบบนี้ไหม
เดี๋ยว ดูอันนี้มันเป็น
สรุปเอา
เรียนอากง
สรุปเอาเซโจไปดูค่ะ
เซโจ้ไปดูครับ
เดี๋ยวผมจะให้อากงดูข้างๆครับผม
สรุปเอาเซโจ้ไปดูอัน ตราย
อันตราย
อันตราย อันตรายนี่เดี๋ยว
เอาเซโจ้ไปดูครับก็ง่ายกว่าอันตรายครับถ้ามันไม่รู้เรื่องทั้งหมด ผมดูภาพทั้งหมดครับเนี่ย
เราให้
เราตอบไม่ได้หมดเลย
คำตอบไม่ได้ชัดเจน
ตอบไม่ได้ชัดเจนเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ต้องไปดูพื้นที่จริงอะจะได้อธิบายถูก
คำตอบ มันไม่มี
อันตราย
อันตราย
อันตรายไง ทำแล้วมั่ว
มั่ว ไม่ได้
ไม่ได้ไง
อืม
มั่วไม่ได้ มันมั่วไม่ได้ถ้ามั่วไปแล้วเดี๋ยวมันจะมี
ครับ
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะถ้างั้นต้องให้
ปัญหาต้องว่าอีกที
คงเซโจ้ไปดูให้
ต้องให้อากงเจโจ้
ค่อยๆว่าอีกรอบนึงครับ
ไปดูดีกว่าเพราะ
ค่ะ
ให้ว่ากันอีกรอบนึง
มัน ไม่ใช่ง่ายๆอากง
อ่ะเฮียของเฮีย
อ่ะเดี๋ยวนี้ก่อน
อืม